สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านกันสวัสดีนะฮะวันนี้เรามีวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาวัดโพธิ์ศรีอาจมาแบ่งปันพี่น้องนะครับมากมายหลายรายการหลายรุ่นกันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะฮะทางห้าพี่ๆนะฮะชอบถูกใจรายการไหนหรือสนใจนะครับทักมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรที่ผมนะฮะขึ้นไว้ได้เลยนะครับนะเราจัดส่งฟรีให้ทุกรายการถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะฮะหรือพี่ๆท่านใดสะดวกโอนก็สามารถโอนได้นะครับนะฮะวันนี้ก็มีมาให้เลือกนะครับชอบถูกใจกันไหนก็ทักนะฮะลองเลือกดูกันได้นะครับวันนี้ก็มีมาแบ่งปันพี่น้องนะครับมากมายหลายกันนะฮะช้างสมเจตพญาครุฑ เหรียญเจ้าสัวมีดหล่อนะครับแล้วก็นะครับสมเด็จโลหะพระปิตาวันนี้มีมากมายหลายรายการหากชอบใจกันไหนก็ทักมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายการที่หนึ่งกันเลยพี่นะฮะรายการที่หนึ่งวันนี้นะน้องขอนำเสนอที่นะครับ พระปิดตายกฐานะนะฮะอันนี้ยกฐานะนะครับนี่ ลายตรงนี้ฮะตรงมือเนี้ยผมอธิบายให้ก่อนนะฮะรายการนี้เป็นเนื้อเซรามิกนะครับนะเป็นเนื้อผงเคลือบเซรามิกครับรายการนี้นะฮะตรงที่อ่าเป็นตรงนี้นะครับเป็นลายมือของหลวงปู่มหาศิลานะครับ วัดนี้ออกที่วัดไตรมิตรและก็เสกที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะและก็ธรรมอุทยานนะครับรุ่นนี้นะฮะนี่นี่คือลายมือของหลวงปู่นะครับนะสำเร็จทุกอย่างนะครับเลขค้นเบอร์นะครับหนึ่งสองสองศูนย์พี่รายการนี้นะครับเปิดแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่สองครับรายการที่สองครับก็เป็นองค์เดียวกันพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งครับรายการนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันพี่รายการที่สองนะครับ ต่อมารายการที่สามครับนะมีอีกหนึ่งองค์ครับรายการนี้มีกล่องให้ครบทุกองค์นะครับมีเลขค้นเบอร์หนึ่งสองห้าห้านะครับมีกล่องที่สวยให้ครบทุกองค์นะครับนะเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างกล่องให้ดูนะครับนะสี่ร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับ เนี่ยลักษณะกล่องจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ นี่นะครับมีกล่องนะให้ชัดเจนรายการนี้ผมยังไม่แกะนะผมมีทั้งปอกมีกล่องให้ครบนะครับ นะฮะส่วนรายการนี้ขอเปิดเป็นรายการที่สี่ด้วยกันนะครับองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทครับนะสำหรับคนที่เอาไปลุ้นเองนะครับสองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สี่นะครับ ต่อมารายการที่ห้านะครับนี่ฮะรายการที่ห้าครับองค์นี้นะครับเป็นเนื้อเกสรโรยพลอยเสกครับนะเป็นรุ่นเดียวกันนะพี่นี่ฮะเนื้อเกสรเลขค้นเบอร์แปดหกแปดนะครับนี่ฮะหาเงินหามทองพี่รายการนี้เปิดอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทเอ้ยสามร้อยบาทนะครับรายการนี้โรยพลอยเสกเปิดอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับรวมจัดส่งให้แล้วพี่นะครับรายการที่ห้านะครับ ต่อมารายการที่หกครับรายการนี้เป็นรายการโรยมวลทนวนมวลสารครับนี่ครับรายการนี้โรยมวลสารพี่นะครับสวยๆเลยนะครับนี่ โรยมวลสารพี่องค์นี้เปิดอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับโรยมวลสารจะสร้างน้อยนะจะสร้างไม่เยอะมากพี่รายการนี้นะครับโรยมวลสารคือมวลสารเนี่ยเป็นพระผงนะพี่นะดีๆทั้งนั้นเลยนะฮะมาอยู่ในรายการนี้พี่เลขค้นเบอร์หนึ่งสี่แปดนะครับรายการนี้นะฮะค่อนข้างสวยเลยรายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ดน้องขอนำเสนอรุ่น นี่ฮะ รายการนี้พร้อมเรียบมาให้แล้วนะครับเป็นรุ่นยกอ่าเป็นรุ่นเจ้าสัวเหนือดวงนะออกวัดที่วัดพระธาตุพนมและก็นะครับนะแปดสิบแปดเกจิคณาจารย์รายการนี้เป็นเนื้อคำข้าวพร้อมเลี่ยมแล้วรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับนะฮะองค์ที่เจ็ดนะครับ ต่อมาองค์ที่แปดครับรายการนี้เป็นเนื้อใบลานครับพี่ชายเนื้อใบลานนะครับรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับเอางี้ครับสำหรับ อี พี นี้นะผมพิเศษให้ผมขอสามร้อยบาทแล้วกันนะครับสามร้อยบาทแล้วกันรายการนี้ก็สามร้อยนะครับรายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้าครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านภูเขาควายครับรายการนี้ว่านจากประเทศลาวนะครับนี่ฮะ รายการนี้นะครับรายการที่เก้านะครับ สามร้อยบาทเท่ากันพี่ต่อมาฮะรายการที่ สิบครับรายการที่สิบครับรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีครับนี่ นี่ครับเนื้อจินดามณีน้ำเนื้อผิวน้ำตาลเข้มๆนะครับรุ่นนี้นะครับรายการนี้แบ่งปันอยู่นะฮะสามร้อยบาทเท่ากันทุกองค์พี่นะนี่รายการที่สิบนะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะฮะขอนำเสนอเป็นรายการรุ่นนะครับเป็นรุ่นนี้นะฮะ เป็นรุ่นเดียวกันครับพี่รุ่นเดียวเมื่อกี้นะฮะแต่ผมย้ำอีกครั้งนะรุ่นนี้นะฮะนี่ สองแผ่นดินนะฮะเจ้าสัวเหนือดวงนี้คือลายมือหลวงปู่นะที่เป็นลายเซ็นด้านหลังของพระทุกองค์นะฮะมหามงคลเนี่ยพี่ รุ่นนี้จะมีสามพิมพ์นะครับมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กพิมพ์กลางนะฮะรุ่นนี้นะฮะมหาพิธีพุทธาภิเษกวัดท่าพนมแปดสิบแปดเกจิคณาจารย์วันที่แปดเดือนแปดนะครับพุทธาภิเษกซีนเดิมครับยังมีอยู่นะครับองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบสอง รายการที่สองขอมาเป็นเจ้าสัวครับนี่เจ้าสัวเนื้อสองกษัตริย์พี่รายการนี้สามร้อยบาทเลขค้นเบอร์สามหกห้านะครับน้องขอที่สามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีครับนะสามร้อยบาทนะครับเนื้อเจ้าสัวนี่ฮะสามร้อยบาทเนื้อสองกษัตริย์ครับพี่นี่ฮะสามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสอง ต่อมาฮะรายการที่สามครับมาเป็นพระปิดตาพมการนะครับรายการนี้เป็นงานหล่อพุทธศิลป์นะครับสองชั้นนะครับนี่รายการนี้แบ็คโรเดียมหน้าชุบทองพี่เลขค้นเบอร์เก้าสี่นี่ฮะรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับนะรายการที่สิบสาม ต่อมารายการที่สี่ครับรายการนี้เป็นชุบทองหน้ากากเออเป็นองค์พระชุบเงินนะครับนะจะมีงานสองชิ้นนะพี่นะงานสองชิ้นนะครับรายการนี้เลข code number พี่สองเจ็ดห้านะครับสองเจ็ดห้านะครับพี่รายการนี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันพี่รายการที่สิบสี่ต่อมาครับรายการที่ห้าเป็นเนื้อชุบเงินนะองค์พระชุบทองครับนี่ฮะงานหล่อพุทธศิลป์พังพการเลข code number สองเก้าเก้าพี่รายการที่สิบห้านะครับสามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับ ต่อมาฮะเป็นรายการที่สิบหกครับ รายการที่หกขอเป็นพญาครุฑเลี่ยมกรอบเป็นเนื้อนวะผิวลุ้งครับนะฮะเป็นเนื้อนวะผิวลุ้งนะเลขโค้ดอยู่อย่างนี้พี่นะผมไม่นะไม่ได้พกกล้องมาเลยนะครับนะแต่ใครปิดนะครับทักมาได้เดี๋ยวผมส่องกล้องให้นะครับรายการนี้พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้เลยนะครับผมขอที่ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบหกนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบเจ็ดครับนี่นะครับเป็นเนื้อทองฝาบาทผิวลุ้งนะครับเลข code number อยู่อย่างนี้พี่นะ เลข code number อย่างนี้เหมือนกันนี่นะ นะกล้องผมไปไหนวะเนี่ย กล้องผมไปไหนวะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะครับนะฮะแป๊บหนึ่งนะ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตส่องให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะครับย้อนกลับไปแป๊บหนึ่งรายการนี้เลข code number พี่เก้าสองห้านะครับ นะฮะเลี่ยมกรอบนี่ฮะรายการที่สิบเจ็ดหรือสิบหก ต่อมารายการที่เจ็ดครับเนื้อทองฝาบาทผิวลุ้งเลข code number ห้าหกห้าโอ้โหหามเงินหามทองรายการนี้นะพี่นะสี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งโอ้โหโคตรสวยพี่ โคตรสวยเลยนะครับหรือใครจะเอานะผมเลี่ยมให้ผมเลี่ยมให้ผมขอห้าร้อยพอนะครับผมเลี่ยมให้ผมขอห้าร้อยพอนะครับเดี๋ยวผมไปส่งเลี่ยมให้ค่าเลี่ยมมาร้อยนึงนะนี่ฮะ สวยมากนะฮะสวยจริงๆครับนี่ นะฮะรายการที่สิบเจ็ด ต่อมารายการที่แปดครับนี่รายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินเนี่ยหรือเนื้อทองทิพย์ซาตินนี่เองพี่นะฮะเลข code number พี่ สองแป๊บ หนึ่งหกหกนะพี่หนึ่งหกหกครับนี่ รายการนี้เอาไปสี่ร้อยไปผมส่งให้ฟรีนะครับสี่ร้อยไปโคตรสวยเลย นี่ฮะสวยนะพี่เนาะ นะฮะสวยเลยนะครับของหลวงปู่นะครับรุ่นนี้รุ่นกินบ่อเสียงนะกินบ่อเสียงนะ นะฮะ รายการที่สิบแปด ต่อมารายการที่สิบเก้านะฮะโอ้โหมีนวะผิวรุ้งอีกองค์หนึ่งนี่ครับผมไม่เห็นนะครับเลข code number พี่หนึ่งสี่สามเก้าครับเกือบข้ามแล้วนี่ฮะรายการนี้ก็เอาไปพี่นะพิเศษให้วันนี้นะ นี่ฮะ สี่ร้อยห้าสิบบาทครับนะห้าร้อยบาทผมเรียกให้ด้วยเลยนี่ครับลองเลือกดูโอ้โหสวยๆอย่างนั้นเลยครับรายการที่สิบเก้านี่ฮะต่อมาครับเป็นรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนะฮะมีนวะข้าเบ้าอีกหนึ่งองค์นี่ฮะเป็นคุดนวะข้าเบ้าเลข code number ครับ เลข code number พี่หนึ่งแปดเจ็ดสี่หนึ่งแปดเจ็ดสี่ครับนวะข้าเบ้าพี่นะรายการนี้เอาไปสี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่ยี่สิบครับต่อมาครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะฮะเป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะฮะซึ่งความหมายโคตรดีนะครับนะสมเด็จแหวกม่านนะครับแต่ใครมืดมนมัวหมองนะครับหน้าที่การงานนะฮะตกอับนะครับนะต้องเช่าสมเด็จแหวกม่านนะครับนะแหวกไปสู่ที่นะฮะที่แบบ ที่ที่ดีๆครับนะประมาณนี้นะครับที่ตามประวัติเล่ามานี่ครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทพี่เลขคนเบอร์สองสามเจ็ดนะครับเขียนไว้ให้แล้วนะครับเนื้อทองเหลืองลงยาส้มนะครับต่อไปเนื้อทองเหลืองซาตินลงยาฟ้าเลขคนเบอร์สองสามสามนี่ครับผมเขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วสองร้อยห้าสิบบาทเช่นกันพี่รายการยี่สิบสอง ต่อไปรายการยี่สิบสามครับเป็นเนื้อทองเหลืองลงยาแดงนะเหนือชมพูนี่พี่เลขคนเบอร์เขียนมาเรียบร้อยแล้วนี่ครับนั้นสามหนึ่งเจ็ดนะครับโอนเขียนผิดนี่ของคำนี้เป็นสามนะสามหนึ่งเจ็ดครับพี่นี่ นะครับสองร้อยห้าสิบบาทครับนะฮะต่อมาครับรายการยี่สิบสี่ครับนะเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับลงยาเขียวเต็มระบบเลยเลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับเลขคนเบอร์สามศูนย์เจ็ดครับนี่นี่สามศูนย์เจ็ดนะนี่เขียนถูกนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาครับรายการยี่สิบห้าครับเป็นลงยาเขียวเหนียวซับเนื้อทองทิพย์นะฮะเลขคนเบอร์หนึ่งหกสามนี่สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่รายการที่ยี่สิบห้า ต่อมารายการยี่สิบหกนะฮะโอ้โหขอนำเสนอเป็นมีดหมอรายการรายการนี้ขอที่เจ็ดร้อยบาทราคาเดิมพี่นะครับสามารถชักออกปอกออกมาได้นะครับนะตามแบบเลยจะมีชื่อวัดอยู่แล้วก็มีเลข code number นะฮะอยู่ข้างในนะครับมีปอกด้วยนะครับมีปอกมีใช้ด้วยเจ็ดร้อยบาทนะครับจะมีดหมอเหนือดวงรุ่นแรกนะครับของวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับใครห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก็มีแบ่งทั้งหมดนะยี่สิบหกรายการหากชอบติดใจรายการไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ